ล่าสุดบริษัท OpenAI เจ้าของ ChatGPT ที่กำลังโด่งดังเนี่ย ได้กำลังพัฒนาหุ่นยนต์ Humandroid ChatGPT ที่เขาเคลมว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุดนะคะ และมันถูกตั้งชื่อว่า EVE ค่ะ ตอนนี้กระแสของ เอ ไอ เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะคะ และการแข่งขันการพัฒนาความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยก็มากขึ้นทุกวัน แนวคิดของบริษัท OpenAI เนี่ยคือต้องการพัฒนาหุ่นยนต์ EVE ให้มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุด ทั้งการเคลื่อนไหวของ EVE นะคะ สามารถเดินสองขาได้เหมือนมนุษย์ สามารถขยับแขนขยับขาได้ หรือแม้กระทั่งยกของ เปิดปิดหน้าต่าง และความน่ารักที่สุดนะคะ คือสามารถยิ้มได้ค่ะทุกคน ส่วนในแง่ของความคิดและการตอบโต้บทสนทนานะคะ โมเดลภาษาชุดเดียวกับ จี พี ที สี่ ทางบริษัท OpenAI เนี่ยเขาได้อธิบายว่ามีความพิเศษมากขึ้นในเรื่องของความนึกคิด สามารถแต่งเพลงได้ และสามารถป้อน Input ได้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน คำเลยค่ะ ความตั้งใจของการพัฒนาหุ่นยนต์ EVE นะคะ คือต้องการพัฒนาขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยค่ะ ทางบริษัท OpenAI นะคะ ได้ทุ่มงบมากกว่า ยี่สิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยเป็นการร่วมมือกับบริษัทวิศวกรด้านหุ่นยนต์จากประเทศนอร์เวย์นะคะ คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ